สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า CHANNEL นะคะ วันนี้พามาชม เสาวรสนะคะ นี่เป็นเช้าของวันพุธที่ 19 ตุลา65 นะคะ พามาเก็บเสาวรสด้วยค่ะ เสาวรสนะคะ นี่สุกแล้วมันก็ร่วงลงจากต้นนะคะ นี่เป็นเสาวรสที่เฟื่องปลูกมา ได้ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ปลูกเดือนพฤษภานะคะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลานะคะ นี่เดือนตุลานี่เข้าเดือนที่ 6 ค่ะ ผลผลิตออกเยอะมากเลยค่ะ เสาวรสก็วิตามินซีเยอะนะคะ แล้วเฟื่องก็เป็นคนที่ชอบกินด้วยนะคะ ก็เลยปลูก ซื้อมาปลูก เริ่มแรกปลูก 3 ต้นนะคะ นี่จะเป็นพันธุ์เสาวรสสีม่วงค่ะ แล้วไปซื้อรอบที่ 2 ก็จะได้พันธุ์สีเหลืองนะคะ สีม่วงหมด นี่นะคะ ชุดแรกที่ปลูก ออกดอกออกผลเยอะมาก ทำค้างนะคะ ให้เขาเลื้อย ขึ้นแบบนี้ นี่ตัวนี้ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ยังไม่ออกผล นี่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกค่ะ นี่รุ่นแรกที่ออกดอกออกผล เฟื่องว่าเป็นผลไม้ที่น่าปลูกนะคะ มันปลูกไม่ยากแล้วก็การดูแลง่ายค่ะ แล้วก็ไม่มีแมลงด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบกินผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหน่อยนะคะ ต้องทดลองปลูกดูค่ะว่าพื้นที่ตรงที่เราอยู่นะคะ จะมีผลเยอะแบบนี้หรือเปล่านะคะ ลองทดลองดูได้นะคะ นี่เฟื่องก็ไม่เคยปลูกก็ทดลองปลูกที่ สระ ตรงหัวนาของพ่อเนี่ยนะคะ นี่พ่อปลูกถั่วนึงก็วายไปแล้วค่ะ ก็ได้ผลดีค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปให้ได้รับชมกันนะคะ
ครับ FC ของเฟื่องฟ้า CHANNEL นะครับ
ค่ะนี่ก็ ให้พี่นิคมช่วยเก็บนะคะ
เก็บเสาวรส
เสาวรสอยู่อีกฝั่งหนึ่งของนานะคะ ที่ติดแดนนะคะ
ตรงไหนเอ่ย
นี่มันร่วงเต็มเลย
ไหนไหน
นี่เห็นไหม
โอ้นี่
คือมันต้องใช้อีโอบ
อืม
ฟัง
นี่นะครับ
ใช่
โอ้ภูมิใจมากเลยเฟื่องฟ้า Channel ช่อเป็นผลผลิตที่ปลูกเองแล้วก็ออกผลซื้อมากับมือแล้วก็ปลูกกับมือทำกับมือ
<laughs> ใช่
แล้วก็ปลูก ได้ผลผลิตอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนี่ก็ไปทำ
แล้วมันร่วงฝั่งโน้นน่ะเยอะอยู่นะ
เป็นคนชอบเสาวรสมากๆ
นี่ ไปแหวกหญ้าดูด้วย มันร่วง
โอ้นี่
มันจะอยู่แถว
มันสุกนะครับท่านผู้ชมมันร่วง
ใช่ เราไม่ได้เก็บมันไว้ไง
ครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเฟื่องฟ้า Channel นะครับจะเห็นปุ่มขอบคุณนะครับปุ่ม Super Thanks อยู่ด้าน
อืม <laughs>
ฝั่งขวามือของจอนะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมไปกดขอบคุณให้กับเฟื่องฟ้า Channel นะครับยูทูบเบอร์ทุนน้อยนะครับก็ขอกำลังใจแรงใจจากท่านผู้ชมเฟื่องฟ้า Channel ทุกท่านนะครับ Super Thanks กดขอบคุณ และแต่ท่านผู้ชมจะเมตตานะครับในคลิปเฟื่องฟ้า Channel นะครับให้เราได้อยู่ด้วยกันยาวๆแล้วก็รักกันไปนานๆสำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบคลิปของ เฟื่องฟ้า Channel นะครับ
อืม
ง่ายๆเรียบๆอยู่แบบเงียบๆวันนี้ก็ออกมาดูพ่อยามแขนะครับแล้วก็
<laughs>
ดู สูดอากาศนะครับลมหนาวก็เริ่มมาแล้วนะครับ ก็ทำประคองพ่อแม่นะครับส่วนเป็นความเป็นสัดเป็นส่วนเราก็ไม่ได้ทำของเราเองเราก็ทำเป็นแบบครอบครัวนะครับทำช่วยกันมีอะไร ตรงไหนที่มันบกพร่องในงานก็ช่วยกันตรงไหนที่ใช้แรงเยอะอย่างการทำนาอย่างเงี้ยผมก็เป็นแผนกแบกแผนก อะไรนะ
ขนแผนกขน
ขน นะครับ ประมาณนี้แต่ว่าการดูแลรักษาก็พ่อแม่อยู่
ช่วย ค่ะ
ต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ นะครับ โอ้นี่เสาวรสเครื่องนี่สวยเลย
นี่นะคะนี่เสาวรส ตัวนี้มันร่วงฝั่งนี้ค่ะเพื่อเก็บไว้แล้วนะคะ ได้เยอะเลยผลผลิต ได้หนึ่งคุน้อยค่ะ ผลผลิตที่ภูมิใจมาก นะคะคลิปนี้ก็พามาชมเสาวรสแล้วก็เก็บเสาวรสนะคะกับเฟื่องฟ้า Channel ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย